สวัสดีค่ะ พรพาทุกคนมาเที่ยวมารู้จักกับวัดเขาแดงตะวันออก วัดเขาแดงเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในตำบลพญาขัน อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง พื้นที่ตั้งวัดเป็นที่ราบอยู่เชิงภูเขา มีที่ดินที่ตั้งวัดทั้งหมด สิบแปด ไร่ สองงาน เจ็ดสิบ ตารางวา มีธรณีสงฆ์ หนึ่งแปลง เนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่ วัดเขาแดงตะวันออกสร้างขึ้นเมื่อปี พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเก้า วันที่ สิบ มิถุนายน ในสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ที่ได้นามว่าวัดอย่างนั้นเพราะว่าอยู่เชิงภูเขามีหินสีแดง และทางทิศตะวันตกมีเขาแดงตะวันตกอยู่ จึงมีนามว่าเขาแดงตะวันออก ชาวบ้านมักจะเรียกสั้นๆว่า วัดเขาแดง วัดได้รับพระราชทาน พระราชทานวิสุงคามพระสีมาเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ได้ให้ด้านการศึกษาได้ ทางราชการจัดสร้างให้มีโรงเรียนวัดเขาแดงขึ้นในพื้นที่ของธรณีสงฆ์ ประมาณ ยี่สิบ ไร่ และใช้เป็นที่ป่าช้าประมาณ สี่ ไร่ อดีตเจ้าอาวาสก็คือ พระครูหมุนหรืออาจารย์หมุนแล้วแต่ใครจะเรียกเนาะ นอกนั้นก็จะมี เกจิอาจารย์ชื่อดังหลายคนหลายท่านที่มา เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ เพราะมันเป็นเป็นวัดดังวัดใหญ่สร้างมานานคิดดู ตั้งกี่ แต่ที่พรเน้นจริงๆไม่ได้เน้นตัววัดเน้นเรื่องพาเที่ยวถ้ำน้ำลอดเขาแดงมันเป็นประติมากรรมที่ ธรรมชาติมันสร้างสรรค์ขึ้นมา ถ้ำน้ำลอดเขาแดงหรือถ้ำลอดเขาแดงตั้งอยู่ภายในวัดแดง วัดเขาแดงตะวันออกตำบลพญาขันอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง เป็นถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ที่มีความสวยงามเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อย หน้าถ้ำมีพระพุทธรูปปางนาคปรกให้ได้สักการะก่อนเข้าไปในถ้ำภายในถ้ำแยกออกเป็นถ้ำเล็กๆหลายถ้ำตามผนังถ้ำบางจุดจะมีน้ำไหลซึมออกมาช่วยสร้างความชุ่มชื้น ให้กับตัวถ้ำ เส้นทางภายในถ้ำมีระยะทางประมาณ สี่ร้อย เมตรสามารถเดินผ่านในถ้ำจากวัดเขาแดงตะวันออกไปยัง เขาแดงตะวันตกได้ เมื่อเดินลึกเข้าไปตามเส้นทางของถ้ำ จะพบกับความงดงามของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ และความน่าพิศวงของหินงอกและหินย้อย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในถ้ำก็จะมีพระพุทธรูปสีเหลืองทองอร่าม เป็น พระรูปปางมารวิชัยสีเหลือง แล้วก็รายล้อมไปด้วยสาวกทั้ง เบื้องซ้ายและเบื้องขวาประดิษฐานอยู่บนก้อนหินของถ้ำ เป็นพระพุทธรูปที่มี ความวิจิตรงดงาม ถ้าใคร เราถ่ายอย่างเงี้ยมันมันไม่ชัดเนาะ ต้องมาดูด้วยสายตาตัวเองอ่ะสวยมากๆ ถ้าใครเข้าไปแล้วจะทึ่งอ่ะ แล้วก็จะมีพระประจำวันเกิดไม่ว่าเกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์เนาะ จะมี ทุกวันแล้วก็มันจะมีต่างจากที่อื่นก็คือ วันพุธกลางคืน มีการช่วยเสริมดวงโดยการเขาเรียก ไปทำพิธีอ่ะแต่พรไม่ได้ทำเด้อ มีพระพิฆเนศองค์ใหญ่ใครที่นับถือพระพิฆเนศ ในถ้ำก็จะมีพระพิฆเนศองค์ใหญ่ให้สักการะบูชา พระพิฆเนศถือเป็นเทพองค์หนึ่งในศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู การบูชาพระพิฆเนศเชื่อว่าจะช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาต่างๆและนำพาซึ่งความสำเร็จ นอกจากนี้ก็จะมีพระพุทธรูปปางไสยาสน์หรือพระนอนองค์ใหญ่ เป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในถ้ำ อยากให้ ทุกคนเข้ามา จุดนี้เพื่อ ได้กราบไหว้ได้บูชา ได้เป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง ตัวถ้ำน้ำลอดเนี่ยมีลักษณะเป็นโพรงถ้ำเกิดจากการกัดเซาะของน้ำใต้ดินและน้ำฝน อลังการด้วยประติมากรรมหินงอกหินย้อย คือดูแล้ว มันสวยอะบรรบรรยายไม่ถูก อยากให้ทุกคนได้มาดูด้วยสายตาตัวเอง การเดินทางก็สะดวกสบายเนื่องจาก ตัวถ้ำน้ำลอดเนี่ย ตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมือง และ ใกล้เคียงก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ ถือว่าได้เที่ยวด้วย ได้มา กราบพระได้มาขอพรหรือเอ่อมาเสริมดวงชะตาราศีแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหน ยิ่งถ้าได้ปีนขึ้นไปข้างบนน่ะไปที่จุดชมวิวอ่ะ แต่พอนะไม่ไม่ได้ปีนไปถึงจุดนั้น เพราะว่ามันไม่ไหวมันสูงมาก สวยอ่ะสวยแบบ สวยเกินต้านใจจริงๆเนี่ยเห็นไหมน้ำมันจะไหลมาจาก อีกถ้ำหนึ่งลอดมาอีกถ้ำหนึ่งจึงเป็นที่มาของคำว่าถ้ำลอดไอเนี้ยคือการเกิดจากการกัดเซาะของน้ำ ทำให้เป็นรูปเป็นร่างตามตามแต่ ธรรมชาติเขาสร้างสรรค์นะ น้ำมันจะไหลมันจะตกลงมา เรื่อยๆจากจุดนั้นจุดนี้มันไม่ได้มีน้ำฝนแต่เนื่องจากว่า น้ำมันเกิด จากหินปูน ทำให้หยดให้ย้อยลงมาตลอดเส้นทาง ที่เราเดินผ่านเหมือนฝนตกอ่ะ ตรงโน้นแปะตรงนี้แปะ ถ้าเราไปเริ่มตรง ศาลากลางหรือเริ่มจาก สถานีรถไฟอย่างพรเนี่ยลงรถไฟเนาะเพราะพรมาจากนครสวรรค์ก็มาลงรถที่สถานีรถไฟพัทลุง เลี้ยวซ้าย จะมีป้ายบอกทางว่า วัดเขาแดงตะวันออก เนี่ยดูสิพระพิฆเนศองค์ใหญ่มาก แล้วสวยอ่ะทุกจุด แล้วก็พื้นที่ก็สะอาดสะอ้าน เจ้าหน้าที่ก็บริการดีทุกจุด ไม่ได้เสริมไม่ได้เติมไม่ได้แต่งเด้อ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วจะรู้ถึงความงดงาม ชอบอ่ะมันเย็นมันสบายบอกไม่ถูกเลยอ่ะ เมื่อก่อนไม่มีไฟแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีไฟสว่างไสวทุกจุดต่างจากเมื่อก่อนเยอะ เมื่อก่อนต้องพกไฟฉายเข้าไปด้วยอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพออุตส่าห์เตรียมไฟฉายไปปรากฏว่าไม่มีค่ะมี เขาติดตั้งไฟหมดแล้วสว่างตลอด ทุกโถงถ้ำที่เรา เอ่อจะเดินเข้าไปอ่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเราเอาไว้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะจุ๊บจุ๊บค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ